ตรงนี้มาต่อครับแปดข้อเนี่ยที่เราได้มีการเรียกร้องเนี่ยครับข้อแรกก็คือเราร้องขอให้มีหน่วยงานกลาง มาตรวจสอบคราบเลือดใหม่นะครับ เรา เราไม่ได้ว่าจะต้องเจอนะแต่สิ่งที่สุดคือเราต้องการว่าการตรวจคราบเลือดใหม่เนี่ย นะมันจะได้ให้สิ้นสงสัยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอ มันก็เป็นโชคของเรา ที่เราจะทำอะไรต่อได้ง่ายนะครับ ประเด็นที่สอง นะครับเรามีการร้องขอให้มีการเอาเสื้อผ้า ของคนบนเรือทั้งหมดห้าคน นะในวันที่เกิดเหตุเนี่ย มาตรวจ ดี เอ็น เอ มาตรวจคราบเลือดนะครับเพราะว่า พนักงานสอบสวนไม่ได้ทำ นะตั้งแต่แรกนะครับ ข้อสามก็คือ ขอให้ตรวจสอบนะครับ ว่า เรือที่มีการ ไปใช้ ในคืนที่เกิดเหตุเนี่ย มีการนำมา ผูกไว้เนี่ย ตอนช่วงเวลากี่โมงแล้วก็ มีการเอาไปใช้หลังจากที่ผูกหลังจากที่คนบนเรือเนี่ยผูกไว้เนี่ยแล้วมีใครเอาไปใช้หรือไม่ถ้ามีคนเอาไปใช้เนี่ยนะครับเป็นใครแล้วแล้วเอาไปใช้ที่ไหนกลับมาเวลาเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เป็น หลายๆข้อนะครับที่เป็นประเด็นสาระสำคัญแล้วก็ที่สุดก็คือสอบว่ามีดพับเนี่ยเป็นของใครแล้วก็ใครเอาไปใช้นะครับนะแล้วเอาไปเอาไปไหนนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญทั้งนั้นที่เกี่ยวกับเรื่องของ บาดแผลก็ให้สอบคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์เกี่ยวกับเรื่องของพิกัดจุดตก นะครับรอยก้างปลานะที่สามารถยืนยันทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ว่ามันไม่ได้ตกท้ายเรือ แล้วก็สอบผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่เกี่ยวกับเรือสปีดโบ๊ทรุ่นดังกล่าวนะครับว่า จะตก พิกัดตกท้ายเรือได้หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ให้สอบเรื่องบาดแผลก็ให้สอบ นายแพทย์นะครับธวัชชัยนะกาญจนรินทร์ นะอดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาล พระมงกุฎเกล้านะครับอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญในการที่เราร้องขอให้มีการสอบพยานสามปาก นะครับในในทั้งหมดแปดข้อ ซึ่งคงใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาไม่น่าจะเกินสิบวันนะ ในการรู้ผลคำตอบทุกอย่าง ไม่ได้เป็นการประวิงเวลาให้กับทางอัยการจังหวัดนนท์เสียหาย ไม่ได้เป็นการทำให้รูปคดีของอัยการเกิดความเสียหายแต่อย่างใดแต่การแต่เป็นการพิสูจน์ความจริงนะครับให้สำนวนนะครับพิสูจน์ว่ามันมันตกลงเป็นประมาทหรือเป็นฆาตกรรมกันแน่นะอันนี้ก็คือถ้าได้สอบผู้เชี่ยวชาญทั้งสามปากเนี่ยก็จะรู้ความจริงนะแล้วก็มันจะอยู่ในสำนวนนะครับสิทธิสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่เรามีการร้องไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางท่านอัยการสูงสุดนะครับว่า จะ มีความเห็นอย่างไรอันนี้เราไม่ก้าวล่วงนะครับเพราะเราถือว่าได้ทำตามหน้าที่ของสิทธิพลเมืองดีไปแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยที่ที่รักและเคารพครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้นอกจากมีการไปร้องขอความเป็นธรรมแล้วนะครับผมเองก็ได้ไปกล่าวโทษนะครับดำเนินคดีนะครับ เขาเรียกน้ำแข็งนะ น้ำแข็งในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน ในการแก้ไข รูปภาพนะครับซึ่ง ปรากฏหลักฐาน นิติวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนว่ามีการแก้ไขเวลานะครับ ซึ่งการแก้ไขเวลาคือจากรูปภาพเนี่ยนะครับที่มีการถ่ายที่สะพานพระรามแปดนะ ผล นะครับจาก นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยยืนยันได้ชัดเจนว่า ในขณะที่มีการ ยืนยันว่ามีการถ่ายภาพ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม เนี่ยนะครับที่สะพานพระรามแปดนะ คนบนเรือทั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับ ปรากฏอยู่ที่วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับห่างจากจุดที่มีการ จากสะพานพระรามแปดมาที่รูปของบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะครับห่างกันร้อยเมตรแล้วก็จากสะพานพระรามแปดเนี่ย ไปยังวัดบุญญาวาสเนี่ย ที่ความความยาวนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับดังนั้นเนี่ยคนบนเรือทั้งหมดเนี่ยนะครับไปปรากฏนะครับอยู่ที่วัดปราสาทบุญญาวาสไม่ใช่ อยู่ที่ สะพานพระรามแปด นะอันนี้เป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ในการ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีก็ในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับ นะและที่สำคัญที่สุดคือ อ่าเขาได้มีการ พูด นะครับนะในรายการโหนกระแสด้วยนะอันนี้ก็เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ที่เป็นสาระสำคัญซึ่งสาระสำคัญที่สุดก็คือว่ามีการแก้ไขเรื่องเวลาของภาพ นะครับอันนี้ชัดเจนยืนยันได้โดยนิติวิทยาศาสตร์ที่มีการผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะครับนะ อีกเรื่องหนึ่ง พรุ่งนี้ก็จะมีการ ไปดำเนินคดี นะครับกับ ผู้บังคับการ นะผู้บังคับการตำรวจคนหนึ่งกับพวก ในข้อหาเดียวกันกับ กับน้ำแข็งนี่แหละนะครับในการ สร้างหลักฐานเท็จนะครับก็คือ ได้มีการแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันหกสิบห้า แล้วสิ่งที่ปรากฏในการแถลงข่าวเนี่ย มีการใช้ข้อความอันเป็นเท็จ นะครับในการแถลงข่าวว่าเรือลำดังกล่าวได้ผ่านสะพานซังฮีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่มีการกำหนดไว้นะครับที่กำหนดไว้ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งแปด นะถ้าจะไม่ผิด ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด เนี่ย มีการแถลงข่าวที่เป็นเท็จต่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศโดยตำรวจชุดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกับพวกนะครับ นะมีการแถลงข่าวอันเป็นเท็จซึ่งสามารถพิสูจน์ได้โดยนิติวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับจึงไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่ปปป.แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีการดำเนินคดีกับผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีในข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้รับโทษทางอาญาอีกคดีด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีสองคดีนะสำหรับตำรวจ ที่ นะครับมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จแล้วก็มีการแจ้งความเท็จนะครับกลั่นแกล้งผู้อื่นรับโทษทางอาญา รู้อยู่แล้วว่าผมไม่ได้กระทำความผิดนะอันเนี้ยก็เป็นสองคดีในวันพรุ่งนี้นะครับ นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า สิ่งที่ วันนี้ผมได้รับโทรศัพท์จากคุณแม่น้องแตงโมนะครับนะ เชิญให้เป็นที่ปรึกษา ของคดีน้องแตงโมนะครับ นะอันนี้ผมเรียนให้ทราบก่อนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา คุณแม่น้องแตงโมเนี่ยได้มีการโทรศัพท์มาแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้มีการเชิญผมเป็นที่ปรึกษา ในคดีน้องแตงโม แล้วก็เงื่อนไขของผมที่สุดก็คือว่า ทีมกฎหมาย ในการทำคดีน้องแตงโม จะเป็นทีมงานของชมรมช่วยเหลือกรรม นะครับ เป็นหลักแล้วก็จะมี พี่อู กับพี่มีนที่เป็นทนายความของ พี่เต้สสมงคลกิจนะครับมาเป็นผู้ช่วย นะครับในการทำคดีแล้วก็ผมก็เลยให้พี่อูเนี่ยนะครับเป็นโฆษกของ ในการแถลงข่าวหรือในการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน จะได้แบ่งหน้าที่กันทำ ส่วนพี่เต้ก็เป็นผู้ไปประสานงานหน่วยงานราชการในการขอพยานหลักฐานต่างๆในนามพรรคไทยศรีวิไลย์นะครับ นะอันเนี้ยก็เป็น นะความคืบหน้า ของการที่ มีการทาบทาม แล้วก็มีการ จะแถลงข่าวร่วมกันในวันพรุ่งนี้ที่กรรมาธิการนะครับสภาผู้แทนราษฎรเวลาบ่ายโมง แล้วก็จะมีการแต่งตั้งทนายโดยผมให้ทนายของเราเนี่ยนะครับ เตรียมใบแต่งทนายแล้วก็ใบมอบอำนาจนะครับในการที่ เป็นผู้มีสิทธิ์ตามกฎหมาย นะครับในฐานะที่เป็นทนายความแล้วก็เป็นผู้รับมอบอำนาจจากคุณแม่น้องแตงโมที่มีสิทธิ์ตามกฎหมายแต่เพียงผู้เดียวใน ในคดีนี้นะครับนะซึ่งจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษาและพี่เต้เป็นที่ปรึกษาของคุณแม่น้องแตงโม นะครับเราได้มีการพูดคุยกันแล้วว่า อะไรที่คุณแม่ไม่สบายใจอะไรที่คุณแม่นะครับ อยากได้คำปรึกษาที่ถูกต้องที่ดีนะครับ ผมนะครับก็จะให้คำปรึกษาที่ดีอย่างตรงไปตรงมานะแล้วก็เรียนคุณแม่ว่าไม่ต้องไปฟ้องใครนะครับให้ไปร้องเพลงอย่างเดียวสบายๆนะ ส่วนเรื่องคดีเป็นหน้าที่ของผมในการใช้กฎหมาย นะครับ ทุกรูปแบบทุกมิติกับกระบวนการ ของคนบนเรือแล้วก็เจ้าที่รัฐที่กระทำผิดตามกฎหมายนะแล้วก็เร็วๆนี้ ก็จะมีการดำเนินคดีกับพลเรือนที่สร้างที่ทำลายหลักฐานแล้วก็นะครับให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานอีก คือขณะนี้เราไล่มีการดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐแล้วก็ดำเนินคดีกับพยานที่เป็นพยานเท็จ ในคดีนี้ของน้องแตงโม ไม่ว่าใครเป็นพยานเท็จกี่ปากก็แล้วแต่นะครับเราพบพยานหลักฐานที่สามารถยืนยันได้โดยนิติวิทยาศาสตร์ ก็จะมีการดำเนินคดีนะครับนะครับกับกระบวนการที่สร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือจะเป็นพลเรือนก็ตามนะครับก็จะถูกเราดำเนินคดีหมดนะ สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนเรื่องภาพนะ ภาพถ่ายเนี่ยนะครับ เราทราบว่าวันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยคือวันที่เกิดเหตุเนี่ย มีการถ่ายภาพเนี่ยทั้งหมดพันกว่าภาพนะครับ นะทั้งมีคลิปวิดีโอด้วยนะครับแล้วก็มีคลิปเสียงเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าในคืนวันที่ยี่สิบสี่ คือวันที่เกิดเหตุนะครับ มีการลบรูปภาพ นะครับไปมากกว่าห้าร้อยภาพแล้วก็มีการลบคลิปวิดีโอไปสองคลิปนะครับ